กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวหัดใช้ FL Studio กันทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนำปลั๊กอินเข้าในโปรแกรม FL Studio กันนะครับผม จะเป็นยังไงไปดูกันขั้นตอนแรกนะครับผม ให้เพื่อนๆมาตรงคำว่า option นะครับผม จากนั้นให้เพื่อนสังเกตคำว่า Manage Plugin นะครับผม โอเค ให้เพื่อนกดคลิก 1 ครั้งครับ เมื่อกดคลิก 1 ครั้งแล้วเพื่อนๆก็จะเจอหน้าต่างของตัวปลั๊กอินนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวกรอบแสดงนี้ก็จะแสดงปลั๊กอินทั้งหมดที่เรามีในตอนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลั๊กอินที่ติดมากับโปรแกรม หรือว่าจะเป็นปลั๊กอินเสริมที่เราติดตั้งจากข้างนอกนะครับ วิธีการ add ปลั๊กอินก็ไม่ยากเลยครับผมสามารถทำตามได้เลย ขั้นตอนต่อไปเมื่อเพื่อนๆเจอกรอบนี้แล้ว ให้คลิกตรงกรอบสีฟ้า Find Install Plugin ตรงนี้นะครับผมตัวระบบก็จะทำการค้นหาปลั๊กอินที่เพื่อนๆได้ทำการติดตั้งไปเมื่อสักครู่นะครับ อย่างเมื่อกี้ของผมยังไม่ได้มีการติดตั้งปลั๊กอินตัวโปรแกรมก็เลยไม่ได้ค้นหาอะไร มันก็จะทำให้รวดเร็วหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลงปลั๊กอินไปแล้วเวลากดค้นหามันก็จะนานหน่อยนะครับผมโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับการเพิ่มปลั๊กอินในโปรแกรม FL Studio สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปแบบนี้สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจหัดใช้ FL Studio ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจคอร์สเรียนออนไลน์ในคอร์สของ Mix Vocal สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจหัดใช้ FL Studio ได้เลย โดยหัวข้อที่ได้เรียนทั้งหมดจะมีด้วยกัน 6 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 menu bar แนะนำการใช้ menu bar ต่างๆ และการตั้งค่าต่างๆ ของตัวโปรแกรม หัวข้อที่ 2 การใช้ Tempo สอนการใช้งานเมนู Tempo ต่างๆ การปรับความเร็วของ Tempo หัวข้อที่ 3 สอนการใช้ beat จาก Channel Rack ขั้นตอนในการทำ beat จาก Channel Rack ว่าทำอย่างไรได้บ้าง หัวข้อที่ 4 แนะนำปลั๊กอินน่าใช้ แนะนำปลั๊กอินต่างๆ ที่ใช้ในการ mix เสียงหรือ mix Vocal หัวข้อที่ 5 แนะนำหน้าต่าง Piano Roll เรียนรู้เมนูต่างๆใน Piano Roll สอนปรับแต่งโน้ตให้มีความธรรมชาติ หัวข้อที่ 6 แนะนำการใช้มิกเซอร์ อธิบายการใช้และการทำงานของมิกเซอร์ แนะนำฟังก์ชันต่างๆ ที่เกี่ยวกับตัวมิกเซอร์ การเปลี่ยนมุมมองของตัวมิกเซอร์ พิเศษสำหรับท่านไหนที่สนใจคอร์สเรียนนี้ ลดราคาจาก 1,500 บาท เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้น สนใจรีบ inbox ได้ทางเพจได้เลยครับ